สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ ก็หลังจากหยุดยาว กับการเป็นนักล่าไปก็ เพิ่งกลับมาล่านี่เลยครับ วันนี้ก็กะจะมาเปิดตาล่าสังหารนะครับผม แต่ก็ยังไม่เจอยังไม่มีให้เปิดนะฮะแต่เมื่อกี้เหมือนเห็นตัวผึ้งนะครับบิน วนว่องแวงว่องแวงอยู่แถวนี้ ตัวเดียวนะฮะไม่รู้บินวนอะไรหลงรังหรือเปล่า แต่มันเหมือนจะมาเช็ดนะมันเหมือนจะมาเช็ดนะครับทุกคน ก็เดี๋ยว เดินดูมิมสักหน่อยก็ได้นะฮะ ไหนก็เข้ามาแล้ว อย่างมากก็ถ้ามีมิมไม่ดูก็โอ้เจ๋วเลย ผมได้บ่อยอยู่นะครับอู้กล้องสั่นกล้องสั่น ก็ได้บ่อยอยู่นะครับ สำหรับในนี้ เดี๋ยวก็เคลียร์บึ่งเคลียร์บึ่ง ไปครับ เดี๋ยวรอดูกันจะได้ป่ะ น้องก็เดินมาสุ่มๆนะฮะแล้วก็มาเจอเครือต้นไม้ข้างบนนี้ นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยว มีตัวผึ้งตอมนะครับข้างบน ไม่รู้จะตามเจอหรือเปล่าวันนี้ก็ค่ำนะฮะแต่มีตัวตอมนะ ค่ำนะแล้วก็ตัวมิ้มเต็มเลยนะ แล้วก็เดินดูมิ้มก่อนนะครับผึ้งยังไม่ตามนะฮะผมว่าจะมาจัดตามต่อพรุ่งนี้นะผึ้ง แต่ว่าตอนนี้คือมิ้มก่อน มิ้มก็เป็นตะหลายเติบอยู่ ดูมัน ครับตรงนี้ก็มีตัวผึ้งนะ ตัวผึ้งตอมนะตรงนี้นะ เดี๋ยวจัดดูกัน เผื่อจะฟุกนะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดินมาฟุก นะครับ เอ้ยเพื่อนออกหน่อย เดินมาฟุกนะครับมิ้มนะฮะ อยู่ปลายยอดกระถินนี่ รังเบลเลอร์เลยนะครับ เรียบร้อยครับรังนี้แตกครับผม ถือว่าได้ทุนเติมน้ำมันอยู่ คุ้มค่าน้ำมันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมก็คงไม่ได้ดูอะไรกันมากหรอกเดี๋ยวก็ตัดลงมาแล้วก็เอามาให้ดูกันเลยว่ารังจะเป็นยังไง ไม่ค่อยชอบลีลานะ อ้าวเดินตัดกล้องกูเฉยเมย
กระโดดทีมดึงคิกมึงด้วยแหละ
เดี๋ยวลงมาดูนะฮะเดี๋ยวลงมาดูเอาลงมาดูข้างล่างเลยดีกว่าผมไม่อยากลีลา เดี๋ยวเอาลงมาปุ๊บเสร็จปั๊บดูปุ๊บเลยเนาะ นะครับเดี๋ยวจัดลงมาให้ดู พี่น้อง ลุย เรียบร้อยครับพี่น้องเอาลงมาแล้ว
เหมือนหักไหมมือจาน
ดูนี่นะฮะ ดูนี่
ใหญ่ไหมเนี่ยหัวน้ำ
ดูหัวน้ำนะครับ
หัวน้ำแดงหัวน้ำแดงเลย
ดูหัวน้ำประมาณแขนนะฮะโอ้ เฮ้ยวัยรุ่นโอ้ เฮ้ย วัยรุ่นเดี๋ยวครับขออนุญาตตัดแป๊บนึงนะ โอเคครับพี่น้องเอาออกมาได้แล้วนะแต่ว่า น้ำมันฉีกอะ ดูครับความใหญ่ของมัน โอ้แขนอะ
รีบใส่ถุง
แจ๋วมาก
รีบใส่ถุง
ก็เดี๋ยว ใส่ถุงกลับบ้านเลยนะไม่ไหวอีหลีรังมันแตกครับผมต้องรีบไปอันนี้นะ นะครับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้อาจจะมาตามผึ้งรังนี้นะไปครับผม
Papa lihat aku bernyanyi sambil bermain musik DJ. Tapi susah sekali, walau coba berkali-kali.